ไปเลยเพื่อนไปฮูดซิปฮูดซิปไปจุดจวดจุดจวด ออกกำลังกายสายรูดซิปมาแล้ว ไปเลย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  มาออกกำลังกายกับรูดซิปรูดซิปสายรูดซิป มาเลยมารูดซิปรูดซิป เจน้อ มาเลยรูดไปเลยรูดไปเลยค่ะรูดไปเลยรูดรูดรูด ลืมหูซิปลืมหูซิป รูดไปเลยไม่ต้องรูดไม่ต้องรูดไม่มีซิปรูด ดึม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 บึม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  เฮ้เฮ้เฮ้ ไปเลยรูดรูดรูดซิป ออกกำลังกายกับรูดซิป วึบวึบวึบ ไม่มีซิปรูดกางเกงกระโปรงสั้นๆเอง เอาสายย่อสายโยก ใส่นออายกางเกงมีไว้ซื้อมาแต่ใส่นออาย ซื้อมาแต่ตลาดนัดวะ ลืมหูซิปลืมรูดซิป รีบรูดสนะเดี๋ยวซิปหลุดซิปหลุด สนุกสนาน ได้ออกกำลังกายไปด้วยพี่ชอบเต้นเพราะว่ามันสนุก รูดไปเลยโยกไปโยกไปโยกไป อุ้ยเหงื่อออกเหมือนกันนะนี่ ไม่ต้องรูดซิปแล้วโอ๊ยตายเหงื่อออก